มื้อนี้มาสวนจะมาสวนสิพามาเบิ่งบักขามป้อมเฮาเบิ่งดูล่ะจ้ะ พามาเบิ่งขามป้อมขามป้อม ดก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 นะ เก็บเก็บเก็บ ว้าย ร่วงร่วงร่วง ขามป้อมจ้ะ ดกดกเบิ่งนะคุณนะคุณนะ เดี๋ยวสิพาเก็บ เก็บเอาไป ถูใส่ถุง ไปฝาก คนอยู่บ้านอยู่ซองนำ หลายมาสวนมาสวนมึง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 จ้ะ โอ้ยแต่ซีอ่อนคักแต่ซีอ่อนคักมึง ดักกูดักมึงเนาะ ตำ ตำตำหนึ่งเด้บ่สูงเด้กูดัก มีแต่หมากงามๆดักจ้ะ โอ้ยแซ่บคักนะ อืมรสชาติกำลังพอดี ว่าเราก็เก็บกันเนาะจ้ะ เบิ่งเนาะจ้ะ ดกคักดกแน่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเก็บไปฝาก คนอยู่บ้านก่อนเด้อ โอ้ยมีแต่ลูกแบบ กินกับปลาร้าบอง เพื่อนเอ้ยคือสิแซ่บไหม เก็บใส่ถุงเก็บใส่ถุงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ดกคัก เป็นพวงอยู่พี่ โอ้ยบักขามป้อมบักขามป้อม เอาไปต้มต้มใส่ปลาได้เนี่ยพี่น้อง ต้มใส่ปลา แซ่บคือหยังได้เนี่ย น้ำมันสีหวานอร่อยชุ่มคอชุ่มคอจ้ะจ้ะ ต้มใส่ปลาเว้าแล้วเก็บไปต้มใส่ปลาเก็บไปต้มใส่ปลาเว้าแล้วก็เก็บเก็บโอ้ย ดกคักดกคักนะ นะ โอ้ยแต่สีอ่อนแต่สีอ่อน กินกับแก้วบอง ไปต้มใส่ปลามือมือมือแรงเดี๋ยวไปซื้อปลานิลซื้อปลานิลมาต้มใส่ ได้หลายเติบแล้วเด้มึงมึงมึงเดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพีย ได้ถุงมักใหญ่เพีย เก็บไปฝากคนอยู่บ้านนำจ้ะ เอ้ย